สองสามสี่
วิทย์แม่ง ฟันใส่กูไอ้แม่งอะไรอ่ะมึงใช้อาวุธประชิดฆ่าแค่ตัวเดียวเองเหรอ
พี่ตึงต้องการที่ยังไปด่วน
นั่นแหละกูก็ไม่ได้ใช้เมื่อกี้กูใช้ปืนพกเมื่อกี้กูเอาไอ้จอบเนี่ยไปตีมันตัวเดียวเองแค่นั้นแหละไปลองไงว่ามันคมไหม
อ๋อ
Out of all the men left? Sure.
พวกก็เล่นไม้กอล์ฟก็ดีอยู่นะ
ใคร ใครเขาใครเขาพักกันใครเขาพักกัน ไม่มีใครที่ไหนเขารอหรอกการลุยอย่างเงี้ย
มาตีขอขอตีกอล์ฟหน่อยลูกขอตีกอล์ฟหน่อยขอตีกอล์ฟหน่อย
อ๋อฟันหัวฟันไปที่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 หัว ฟันไปที่หัว
นี่ เอ้ยไม้กอล์ฟ
ฟันไปที่หัว
ไม้กอล์ฟกูคมยังวะ
มันแรงมันแรงมันหนักห่วง
ผัดเผ็ดเก่า
ฟันไปที่หัว
ทีมไอ้ไอ้อ้วนมันเอาปืนไล่ยิงมึงอ่ะ
เข้าไปที่ห้อง
กูเนี่ยนักตีกอล์ฟระดับโลกชื่ออะไรวะกูจำชื่อไม่ได้หรอ
เฮ้ยแมมตรงนี้มีขวานแมม
นี่ไง
ขายด้วยแพ็คเกจ
ไอ
ขวานคู่ใจแมม
อาบราฮัมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
กูได้ขวานแล้ว เฮ้ยใครปาไฟวะเอ้ย
ไอ้กูด้วย
ไอ้อ้วน
ใครปลาใครปลา
อ้วนปลา ไอ้อ้วนปลาไฟ
ใครโดนแหละ
ไอ้ที่
ใครโดนแหละ
เออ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 
เฮ้ยไม่ <laughs>
กูยังเจ็บเลย
ใครเอ้ยใครปลาไฟอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กระสุนกูมันติดไฟได้ ทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้ทำไมเลือดเลือดกูเหลือแค่นี้อีกแล้วเนี่ย
ต้องเข้าไปข้างใน ย่อไงวะ
ไม่ใช่นี้
control
เนี่ยกูเล่นโรโรแลนด์
เออ
สแน็คแจ็ค
ที่กูกดปุ่ม F เฉยเลย
ไอ้เหี้ยแบบ สุดจริง
ที่มันเป็นแบบ
เหี้ยเดินหนืดว่ะในน้ำอ่ะ
ขนมมันมันถั่วลันเตาอ่ะแต่มันไม่ใช่เป็นถั่วมันเป็นเหมือนขนมกรอบๆอ่ะ
เดินโคตรเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยเดินเร็วๆแมมเดินเร็วๆเฮ้ยแมมลุกสไน
โคตรเหนื่อยอ่ะ ไอ้เหี้ยสไน
เล่นสไนดีกว่า
อยากกินสแน็คแจ็ค
สไนผู้ใหญ่บ้านนะไม่เอาอ่ะ เฮ้ยทำไมพื้นมันสั่น
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยมันคือ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนอะตรงไหนอะ ข้างบนเหรอ
เฮ้ยกูโดนเข้ามุมช่วยกูด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตรงไหนอะ
สแน็คแจ็ค
ข้างล่าง
เอ้ยตรงไหน
ข้างล่างมันข้างบนอะไรเล่าเฮ้ยโหลโอ้
เอ๊ะ
ส่งไปให้
ข้างบนเฉย
เฮ้ยเฮ้ยไปไป
เอ้ยแล้วใครเผาวะ
ไปไป
ไม่ไม่มันทำมันทำมันทำ
เอ้า
เอ้ย
เอ้า
แตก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  ไอ้ทีมโหลไฟดับ
เมื่อน่ะแตกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้
You okay?
โอ้ไอ้เหี้ยรอกูโดนตีตายอยู่ข้างบนข้างบน
ตีอย่างฮะ
เฮ้ยกูโดนอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะกำลังไปกำลังไป
Hey, give me a hand. I'm a reload.
เหี้ยอะไรเนี่ยคิวก่อนกูคิวก่อน
โหหน้าจอกูขาวดำเลย เฮ้ย
ตัวเดียว
อย่างเยอะเลย
ที่อะไรมันเยอะไปหมดวะเนี่ย
ทางไหนอะ
อ่าข้างบนชั้นสอง เฮ้ยชั้นนี้แหละ
แม่งเกินไป ใช่เหรอ
เฮ้ย ชั้นสอง
เฮ้ย
ไปไปหลังมาหลังมาหลังเข้า
I like the way this guy packs.
ชั้นสาม
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
สาม
เนี่ยแต่ ตะไนกลมึงเคยเห็นมั้ย แต่บนขึ้นยังอ่ะ
ชั้นสามนี่ชั้นสามนี่เฮ้ยชั้นสามมีร้อยนัดเพื่อนไอ้แมมร้อยนัด
Don't look down.
แมวกูไม่ชอบ
Hey, that's an M sixty.
มันหนักอ่ะ
ระวังนะตกลงไปใช้กรรมเลยนะเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้มี ปืนมาตอบ
เฮ้ยมีไวอาก้าขอไวอาก้าหน่อย
เออขอ
เฮ้ยกูต้องการ
Down here.
ให้เราลงเหรอเฮ้ยแอะ
เอาแม่ไปไหนอะแม่
ตก
ไปจ็อกกี้จ็อกกี้ไหนอะไอ้แม่มันโดนจ็อกกี้ช่วยไม่ได้นะว่าอยู่ไกลเอา
Guns right here.
ไอ้แมมไอ้คาตานะคาเจ้า
กูเอาแล้ว นี่คาตานะไปดิ จ็อกกี้มา แล้วแม่งโดดกลัวกูอยู่ไกลสุด
Holy shit, that thing's riding him!
ไปมี เอ เค อะ เอ เค
แมวไอเคมกระโหลก ชั้นไหนอะชั้นสี่เหรอ
ลงมาดิลงมา จบแล้วเนี่ยจบแล้ว
ทำไมกูกู กูเล่นแล้วกูเสียงดังยังวะกูอยากรู้อ่ะ กูเล่นแล้วกูตะโกนแหกปาก
เสียงดัง เสียงดังกว่าบอลโลแลนด์อีกไอ้เหี้ยบอกให้
เออ
You do that again, and I will bury you alive.
หลบ ดิหลบ
Weapons over here.
เฮ้ยที่ปั๊มหัวใจ
ไม่ฮิว
เอาไปเผื่อ
ว่าได้ใช้แน่นอนเลยวะ
เฮ้ยมีพวกตรงนี้มีพวกกับเคียว อุ้ยเอา Charger ไอ้แมม
Alice, come on, man.
ยืนเป็นเพื่อนเลย เอ๊ะ
Jesus, this place sucks.
เอ๊ะ
Guns right here.
เฮ้ยเสียงที่คุณเคย เนี่ยยิงนะกูไม่มีฮิวนะ
กูไม่มีคิวนะทีมย่องย่อง
Why is everything historic always so
ย่องไว้ย่องไว้ย่อง ไว้ย่องไว้อย่าไปมองหน้า มัน
เอาไม่วิ่งไม่ยอมแล้ว
goddamn filthy?
ไอ้แม่อย่ายิง
อุ้ย อุ้ย
ยี่เขียวเลยเขียวเลย
ขี้มูกไอ้เหี้ยขี้มูกเลอะ
มองเฮียอะไรไม่เห็นเลย มองอะไรไม่เห็นเลยทางไหนอะ
นะ
อ๋อทางนี้
Alice, come on, man.
เอ้ยเกือบโดนเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยสโมก เอ้ยช่วยกูก่อน
ไม่มีเลย
เอ้ยช่วยกูก่อนข้างหลังไม่เห็นเหรอ
เกม เฮ้ยไหน
โอ้ตรงนี้แม่งขายยาว อ่ะมีปัญญาเป็นคลังเลยตรงเนี้ย
Rose here.
กูฉีด
smoke อะไรวะเกมนี้มี smoke ด้วยเหรอ
เมื่อกี้ไง Smoker มันดึงกู
ไหนที อ๋อ ว่า
ทีหน้าบอทมันอยู่ใกล้ๆกู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยใครยิงกูใครยิงกู
โตโตโตกระสุนมันลั่นกระลั่นมันลั่นไปแล้ว มันในวนมันในวน
ไอ้อ้วนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมีอะไรใครมีไฟบอมใครมีไฟบอม
มีกูมีกูมีกูมี
เอาดิเอาลงมาดิ
เฮ้ยแต่กูมีระเบิดไฟว่ะกูปาลงไปไหนอะ
ปาระเบิดไฟในน้ำ
Heads up, bile bomb.
สมองเนี่ย
ผลักกันผลักไอ้ทีมลงไปได้ป่ะ
คุย
ทีมทีมลงไปทีม
กูปาระเบิดด้วยเออ
ทีมลงไปทีม
มึงเห็นไหมเนี่ยอยากจะนรกให้กูลงไปนะ
<laughs>
ไอ้ทีมมันลอยกลางอากาศได้มึงดู
สองสามปึ๊บ
ไม่เจ็บใช่ไหม
เฮ้ยวิวิเหรอ
เจ็บดิ
เฮ้ยกูโดดกูโดดกูโดดลงบนหัวใครวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยน้ำยังหนืดอ่ะ บันไดอยู่ไหนอะ
มาไหนอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครโดนหัว
เฮ้ยอุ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 ้ย
ทีมกำลังขึ้นไปทีม
อุ้ย
กำลังขึ้นไปทีม
อุ้ยเออ
ทีมขึ้นมาแล้ว
แล้วไม่ใช้ปืนไว้คิว
ไม่กูไม่ใช่ปืนกลกูปืนสไนป์
ทำไมกูต้องมาเจ็บตัวอย่างนี้ด้วยวะ
เอ้ย
เอ้า
เออกูโดนรัดคอเพื่อน เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีว่ะมันมีหลายทางว่ะเพื่อน
โอ้ย กูไปเอายากูไปเอายาตรงนู้นก่อน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มียาทีม
เฮ้ยเฮ้ยขอหน่อย
นี่ตรงนี้มี
Need this.
เฮ้ยมีอีกปะ
ตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้มี
เฮ้ยตรงนี้ต้องใช้ปืนอีกนะเว้ยมันจะขึ้นเยอะตรงเนี้ย
เนี่ย กูขอพันบ้างดิไอ้เหี้ยกูเจ็บว่ะ
ไอ้เหี้ยด่านท่อน้ำมันนี้นี่หว่าไอ้ทีม
ไอไอตรงอุโมงค์ไง
เอออุโมงค์อ่ะไอ้เหี้ยมันต้องใช้ระเบิดไอ้เหี้ยมันเยอะมีระเบิดแล้วมีใครมีระเบิด
อะไรบอท
เฮ้ยตรงนี้มีคาตานะอีกอันหนึ่งเพื่อน
Better.
มาแล้วเพื่อน
ทีมกูยังไม่พร้อมอ่ะทีม นี่นี่
Ammo here.
แม่งด้านข้างมันจะมาเยอะนะ
เฮ้ยใครยิงกู
Reloading.
นี่นี่แม่งด้านข้างมัน
พร้อมยัง
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ฮึบ
ไม่พร้อมไม่รู้อ่ะแต่โดดไปแล้ว
ระวังหลังเข้านะเพื่อน ไอ้ยิงไอ้ยิง
หนืดว่ะ เดินหนืดมาก เฮ้ยจีบแวก้าดีกว่าจีบแวก้าจะทำให้เราคึ้งเหิมเฮ้ยจีบแวก้าเดินเร็วมากเพื่อนคุณดู
กูไม่มีดิ
ไม่มีก็ไม่มีอะไรเลย
ไอ้เจี๊ยเป็นโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหล้ม ทีมมันอะไรอยู่ไหนอะทีม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตรงมาตรงมา
โอเค อุ้ยยังเยอะยังเยอะ
กูช่วยเคลียร์อยู่กูช่วยเคลียร์อยู่
คิวขึ้นดิคิวไอ้
เวลาเข้ามาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว เยอะมากเยอะมาก ทุกคนอันนี้อันตราย
มามามา
ตรงนี้อันตรายอย่างที่สุด ช่วยด้วย ทุกคนตรงนี้อันตรายมากมึงต้องเตรียมใจให้พร้อม
ใครมีระเบิดปะ
เอ้ยกูตกลงมาแล้วเบียดกูอะ
ไปแล้ว โอ้ยเดินไม่ได้
อุโมงค์เยอะมากอุโมงค์เยอะมาก
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูแม่ง
เป็นไปได้อย่าใช้ปืนเป็นไปได้อย่าใช้ปืนเป็นไปได้อย่าใช้ปืน
เพื่อนกูลงกูโดนซอมบี้ดึงหลังแล้วแม่งหันกลับมายิงได้ปะ
เพื่อนหันกลับไปอยู่ไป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 วิ่งไปเลยวิ่งไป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 ไป
กูเคลียร์ข้างหน้าอยู่กูเคลียร์ข้างหน้าอยู่ เคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้า
บอดวิ่งไปดิเดี๋ยวกูดูหลังให้ไป
โอ้ดับไล่ฟันกันเถอะ
ไปเลยไปเลยเลยกูหลังให้ไปเดี๋ยวค่อยๆเดินไป
ข้างหน้ามียาข้างหน้ามียาข้างหน้ามียามียา
มียามียาเฮ้ยหลังด้วยเฮ้ยเพื่อนทีมหันมาช่วยหน่อย
มียามียา
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาไอคิวมาเอายา
เฮ้ยแป๊บหมด กันหน่อยกันหน่อยเฮ้ยไม่ได้
คิว ไอ้เพียบ
ฮิวก่อนฮิวก่อน
คิวมีคิว
อย่าเพิ่งหิวตอนนี้ดิเฮ้ย
ผมอยู่ กระสุนหมดแล้วมาเอาเอา
เฮ้ยใครจะฮิวไหมใครจะฮิวไหม
เนี่ยเดี๋ยวกูเก็บไปให้เดี๋ยวค่อยหิวแล้วกันกูเก็บไปแล้ว
ขึ้นมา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 จะปลอดภัยขึ้นมาเราจะปลอดภัย
โอ้โหเพื่อน
เฮ้ย ลงเป็นเฮ้ยคิว
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย เออเออลงมาลงมาเดี๋ยวกูลงมา
เอ้ยกูโลกูโลกูโลไปไป
เฮ้ยไปมาดูลง
ทีมทีมอยู่เฉยเดี๋ยวกูพันให้อยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ย มันน้ำเฉยไม่ได้
มาอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไอ้เพื่อนมันมาอีกแล้วกูมาหน่อยกูมาหน่อย
จะหมดจะหมดจะหมดแล้วจะหมดด่านแล้วค่อยพันแมมค่อยพันจะหมดด่านแล้วทุกมันเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูคุมกันไว้ไอ้โค้ดก่อน
กระสุนหมดไอ้เหี้ยไปเก็บข้างในก่อน
กระสุน ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไอคิวพยายามมาตรงบันไดคิว
ไม่ไม่ไอ้โค้ดมันไม่โดนอ่ะไอ้โค้ดไอ้โค้ดมันไม่เดิน
มันมันรอมึงมันรอมึงมันรอมึง
ไอ้ข้างบนมีเยอะเลยข้างบนมีโอ้โห
เดินมาไอ้โค้ด
ไอคิวมันรอมึงเร็วๆ
มาดิ มาดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยมันไม่ยอมเดินมา
เดี๋ยวมึงขึ้นมามันก็มาเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยเร็ว
ไปเร็วเร็ว
ไปไป
ตามัว
มีแต่วุธประชิดนะเว้ย แทงมาตอนนี้ตายนะกูบอกให้ เจอแล้วเจอประตูแล้วเจอประตูแล้วทุกคน
ทีมทีมหนูกูพันให้ก่อนแล้วกัน
โอเคเอามา
โค้ดมึงเข้ามาเร็วเร็ว เร็วไอ้โค้ดไอ้สัส
All right, this party is over.
โอ้
เออ
ที่มือกูชาเลย
<laughs> โอ้โหเยี่ยกูหาจอดมันน่ะไอ้บอกอยู่ข้างบนนะเยี่ยกูโดนแทงอยู่ข้างล่าง